โอเคครับ ก็สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ CHOKUN Channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็มีแอปเกมหาเงินเข้าบัญชี True Money Wallet บนมือถือนะครับ จะเอามาแนะนำให้กับเพื่อนๆกันเนาะสำหรับเจ้าแอปเกมตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นแอปฟรีนะครับ สามารถโหลดเล่นได้เฉพาะคนที่ใช้ Android เท่านั้นนะครับ ก็สำหรับแอปนี้เนี่ยจะเป็นแอป เล่นเกมแก้ปริศนานะครับ แล้วก็ทำการเก็บสะสมเหรียญทอง เอาไปแลกเป็นเงินเข้าบัญชี True Money Wallet แบบนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งการถอนเงินก็ใช้ขั้นต่ำเพียงแค่ สิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็มี รีวิวในเน็ตค่อนข้างที่จะเยอะนะครับว่าแอปนี้สามารถที่จะถอนเงินได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เผื่อเพื่อนคนไหนเนาะที่สนใจอยากจะสร้างรายได้เข้า True Money Wallet ก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูนะครับ ในส่วนของลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยผมก็ทิ้งไว้ให้เพื่อนๆใต้ล่างคลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนไปกดจิ้มดาวน์โหลด แล้วก็ติดตั้งลงบนเครื่องให้เรียบร้อยเลยเนาะ แล้วก็ถ้าใครนะครับที่ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับผมยังไม่ได้กรอกรหัสเชิญนะ ก็ให้เพื่อนกดไปที่เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นกับรูป ซองจดหมายที่เป็นรูปหัวใจเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถที่จะกดตรงนี้นะครับ หลังจากขึ้นหน้านี้นะครับ ก็เพื่อนๆทำการกรอกตัวเลขที่ผมขึ้นไว้ให้บนหน้าจอได้เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวเลขแบบนี้นะครับ เก้า สอง สี่ หนึ่ง เก้า เจ็ด สี่ เจ็ด แล้วก็กด Submit นะครับ เพื่อนๆก็จะได้รับเหรียญฟรีไปด้วยนะครับผมตรงนี้ก็เฉพาะคนที่สมัครสมาชิกใหม่เท่านั้นเนาะ โอเคนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาอธิบายรายละเอียดนะครับว่าแอปนี้เนี่ยมันเล่นยังไงนะครับ สำหรับเมนูที่น่าสนใจนะครับ ก็จะเป็น สอง อันล่างตัวนี้เลย นะครับ ไอ้พวกอันบนพวกเนี้ยไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆลองกดดูโดยเฉพาะอันล่างขวานี้นะครับ ก็จะเป็นวิธีการหาเหรียญนะครับ มีตั้งแต่การแชร์นะครับนี่การแชร์เนาะเราก็สามารถที่จะกดแชร์ไปยัง Facebook หรืออะไรต่างๆได้แบบนี้ นะครับผมอ่ะหลังจากที่เพื่อนๆแชร์แล้วเนี่ย มันก็จะสามารถกด receive ตัวนี้ได้ นะครับ แล้วก็ จะมีพวกการดูวิดีโอนะครับ หรือว่าจะเป็นการเล่นเกมผ่านด่านการฆ่า monster นะครับ ก็มีให้ทำเนาะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะกดเข้าไปแต่ละอันได้นะครับผมอ่ะทีเนี้ย วิธีการเนาะเดี๋ยวมาดู pattern ของเกมกันก่อน สำหรับเกมเนี่ยมันก็จะให้เราเล่นประมาณว่าให้เรานะครับหาทางที่จะโยนเหรียญพวกเนี้ยนะครับ มาให้อ่า ฮีโร่ที่มันยืนอยู่นะครับ อย่างเช่นด่านเนี้ยมันจะมีลาวาอยู่ด้านล่างเนาะ เราก็จะทำการปลดกุญแจนะครับนี่เพื่อให้น้ำที่อยู่ข้างบนนะครับ มันมาดับลาวานะครับผมอ่ะหลังจากนั้นเราก็ปล่อยเหรียญแบบนี้นะครับ ปล่อยเหรียญลงมาแบบนี้แค่นี้เองง่ายๆนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมเล่นให้ดูสัก สองสามด่านแล้วกันเนาะ อย่างด่านนี้นะครับ มันก็จะมีเจ้าหญิงให้เราช่วยนะครับ ซึ่งด้านบนขวามันจะมีการจับเวลาด้วยนะ อืมทีนี้นะครับ วิธีการเนาะเราก็จะต้องอย่าให้ลาวานะครับ มันไหลมาโดนเจ้าหญิงนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมลองกดดูก่อนนะครับ นี่แบบนี้ก็ได้นะครับเนี่ยก็ปล่อยไอ้ฮีโร่ลงมาช่วยเจ้าหญิงนะครับ เธอถ้าเล่นไม่ผ่านก็แค่เล่นใหม่นะครับ ไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนอะไรเนาะอ่ะอย่างนั้นนี้ก็ปล่อยลงมาเฉยๆเลย ไม่มีอะไรเลยนะครับผมโอเคนี่อ่ะอย่างด่านนี้นะครับ มันจะมีควันเขียวๆด้วยนะ ซึ่งผมไม่ชัวร์เหมือนกันว่ามันคืออะไรเนาะตอนแรกเราก็ต้องปล่อยตัวเราเนี่ยลงมาก่อนนี่ควันเขียวๆเราก็ไม่ต้องไปปล่อยมันมานะครับนี่แล้วเราก็ปล่อยให้เหรียญมันไหลมาโดนตัว แค่นี้เลยง่ายๆนะครับผมเนี่ยอ่ะจะเห็นว่ามันก็จะมี quest เนาะว่าถ้าผ่าน สามสิบ ด่านก็จะได้รับอ่าก้อนเงินตรงเนี้ยสามสิบนะครับผมแล้วก็ออนไลน์ครบ สามสิบ นาทีอะไรต่างๆนะครับ นอกเหนือจากนี้ก็จะมีเนี่ยพวก Daily รายวันนะครับ สามารถที่จะกดเข้ามารับได้เนี่ยเห็นไหมผ่านครบกี่ด่านกี่ด่านนะครับ สามารถที่จะเล่นคนเดียวแล้วก็สั่งถอนได้นะครับผมก็เล่นไปเรื่อยๆเนาะถ้าใครมีเวลาเนี่ยก็สามารถที่จะหาเงินจากเกมนี้ได้เลย ส่วนไอ้พวกด้านบนซ้ายเนี่ยสองอันเนี้ยมันเป็นโฆษณานะครับ ไม่ต้องไปกดก็ได้นะครับ แนะนำเป็นอันนี้นะครับ แล้วก็อันนี้แล้วก็สองอันล่างนะครับ อย่างอันเนี้ยมันก็จะเป็นการเชิญเพื่อนนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเราเชิญเพื่อนเนี่ยเราก็จะได้รับพวกของรางวัลนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยก็จะมีอ่า ไอ ดี ให้กรอกนะครับ ถ้าเกิดของคนไหนเนี่ยที่มันยังขึ้นให้กรอกได้แบบเนี้ยก็สามารถกรอก ไอ ดี ที่ผมขึ้นไว้ให้บนหน้าจอหรือว่าใต้ล่างคลิปได้นะครับ เพื่อนๆก็จะได้รับรางวัลเพิ่มเติมไปด้วยเนาะโอเคครับ ก็มีประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับแอปตัวนี้เนาะใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถที่จะลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้นะครับผมโอเค คลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ